ด่วนอัยการสั่งฟ้องบอสดิไอคอน มีน พิชญา แซมยุรนันท์รอด ยกทุกข้อกล่าวหา เตรียมปล่อยตัว หลังจากอัยการพิจารณาคดี หลังจากกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ค่ะได้ส่งสำนวนให้อัยการพิจารณาในการดำเนินคดีอาญากับบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัดกับพวก ในฐานความผิดพรก.การกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน พ.ศ. 2527 และพรบ.ขายตรงและตลาดแบบตรง พ.ศ. 2545 และคดีพิเศษที่ 15/2567 การดำเนินคดีฟอกเงินทางอาญาของบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัด โดยคณะพนักงานสอบสวนมีมติเอกฉันท์สั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้ง 18 ราย ในฐานความผิด 4 ข้อกล่าวหาได้แก่ ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน พรบ.ว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พรก.การกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน พ.ศ. 2527 และพรบ.ขายตรงและตลาดแบบตรง พ.ศ. 2545 ก่อนสรุปสำนวน และส่งสำนวนให้พนักงานอัยการคดีพิเศษ ในวันที่ 25 ธันวาคม 2567 สำหรับความคืบหน้าวันที่ 8 มกราคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าอัยการพิจารณาสั่งฟ้องผู้ต้องหาคดี The iCon Group และบอสทุกคน ยกเว้นดาราสาวมินพิชยาวัฒนามนตรี และแซมยุรนันท์ภมรมนตรี ให้ยกทุกข้อกล่าวหาเตรียมปล่อยตัวทั้งสองคนค่ะ